มีปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่าครับเริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ยกขาก็แกลกครับแกลบใช่ไหมฮะยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้นอฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลเช็คครับจะผ่าละครับข้านเดินหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทข้าง, 5, างละข้างละผมผมก็ตัดสินใจเอาละครับ ตัดสินใจแล้วเอาเอานี่คือตัดผ่าตัดนี่ยแล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนนิทานครับอาจารย์สูทิงบอกเฮียอย่าเพิ่งไปเลยโรงบาลไม่หนีไปไหนผมมาเมื่อเดิดที่แล้วครับวันที่16 16, 16ผมนั่งตรงนั้นเนะ่มผมซื้อไปเลยอืกลับบ้านใครอยากหายแบบผมนะสี่ ไม่ใช่หวยนะสี่สี่สี่ไม่ใช่ใบหวยปือละฮะสี่สี่สี่สามมือผมหนักกว่านั้นเนี่นะผมเข้าห้องน้ำนะครับไม่ใช่พูดหยาบนะฮะอาบน้ำเสร็จต้องใส่เก่็ก้นงในใช่ไหมภรรยาผมทำราเอาสแตนเลสหรือคนพิการเนี่ยต้องจับทีละข้างครับโทษทีนะฮะใส่ทีละข้างใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่เกล็กใยาวใส่ปั๊บ ผมก็ออกมาเรียบร้อยมันมันลำบากมากอะครับแล้วเวลาผมนั่งนั่งอย่างนี้นะจะจะไขว่ห้างคุณลองไขวข่วห้างดิค,คุณยกขาไขว่ห้างดิอ่าฮะใช่แต่ผมตนนแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้มันอย่างนี้เอ้ยคุณพี่ผมผมเห็นท่าคุณพี่สุรพล์นี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะแล้วอยู่ดีผมสบายนะผมสบายโอ้แล้วก่อนนี้คุณท่านด็อกเตอร์ครับ อย่างนี้ครับต้องอย่างนี้ครับกับอย่างนี้ผมสบายครับดรผมขอบคุณดรนะร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation B